โอเคมาต่อกันไม่รู้ว่า part นี้จะ ไม่ใช่ part นี้ จะฆ่าได้หรือเปล่าเพราะว่าเลือดเหลือน้อยลงแล้วไม่ใช่น้อยลงน้อยมากด้วย เอาเว้ย ตายเป็นตาย มาเจอกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไต่ไป โทบีล่างล่างง่ายปะ ต่อยไปดิวะ เออแหละ มีปัญหาสรรหานะครับตอนนี้ พุ่งไปเลยแมกนัม นะครับ ลืมตัวน้ำตัวครับผมชื่อ guardian ที วี
他の美獣たちの力をもらったようだが、それでも今の状況を打破するには足りん。お前はまだ子孫。
นั่นแหละ พุ่งไปเออ
このままではいずれ
โหยเชี่ยนี่มึงก็หายตัวจังวะ
奴が負ける。
เอ้ย
わしは
เอ้ยต่อยไป
に
เตะไป
本気で何かしてやりてえと一心で思う。
มาอะไรอะไร
この程度の状況を
ตายไปซะ
どうにかしてみせろ。
เออวู้
可能性を示してみせろ。いつだってお前はそうしてきただろう。
เอาไงเอาไง
この俺は
เจ็ดเค
いずれ火影の名を受け継いで
สักวันหนึ่งฉันจะเป็นโฮคาเงะให้ได้
先代のどの火影をも超えてやるんだ。
ฉันจะเป็นโฮคาเงะที่มีชื่อเสียงและเป็นที่หนึ่งตลอดกาล
でさでさ、里に俺の力を認めさせてやんだよ。
แม่งแย่งเอาพันล่าง และเวลามันมาถึงแล้ว
証明してやる。この俺がこの世にヒーローがいるってことを
ฉันจะควบคุมโลกและเป็นฮีโร่เอง
証明してやる。遅くなって悪かったな。
ขอโทษนะที่สาย
ヒーローってのは遅れて登場するもんだからよ。
ฮีโร่มาแล้ว
あの時も。
เออ จบไป ไม่พอใจไม่พอใจ นั่นแหละ เลือดเราน้อยมากเลยวะ เออ เออตบไปดิวะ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 ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ เออ นั่นแหละ กระจายกระจาย โอ้พลาดแล้ววะ ชิบหายแล้วความระยำมาถึงแล้ว ความน่ารำคาญอยู่ไหนวะ อยู่ไหนไม่รู้กูว่าทั้งสองตัว เออต่อยไปดิวะ เออ เออ ต่อยดิเออ เออวู้ฮู้ฮู้ฮู้ ตีไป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  เอาทีตัวทีตัวก่อน ตีไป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 เออ ชิบหายละระยำระยำ โอ้ไม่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  แปดหางช่วยหน่อยแปดหางช่วยหน่อย เออต่อยไปก่อน อือ เออ ต่อยดิก่อนเออ ต่อยดิไอ้เชี่ยนี่ ฉันจะไม่ไหวนะเฮ้ย ให้มัน cooldown ก่อนให้มัน cooldown ก่อนเออ ให้มัน cooldown ก่อน เออ cooldown ได้ cooldown ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้ววะ หมดเลยวะหมดเลยวะ หมดเลยวะหมดเลยวะ ต่อยพี่เออ ระยำละระยำละ โอ้ไม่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  โอ้ยชิบหาย แม่งเอ้ย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนเออ เออ นั่นแหละ
俺は逃げねえ。
ฉันจะไม่มีวันวิ่งหนีและหันหลังกลับ
自分の言葉は曲げねえ。
なら
งั้นเหรอ
お前の言ってることが正しいかどうか見せてもらおうか。
อย่ามัวแต่พูดเลยโชว์ฉันสิ
ああ、
นี่เลยไง
お前を倒して
ต่อยแม่ง
それを証明してやる。
あの時も。
ガキは全てが簡単だと思ってる。
เวลานี้มาถึงแล้ว ได้เวลานะเด็กน้อย
だから馬鹿げた夢を平気で口にする。
ความฝันช่างน่าหวาดกลัวเหลือเกิน
俺は火影になるまで絶対死なねえからよ。
ฉันจะเป็นโฮคาเงะ ไม่ว่าจะมีไงก็แล้วแต่
あの時もだ。
เวลานี้แหละ โอ้ยเฮีย เต็มบ้องเลยไงล่ะ ไอสัตว์ดูดูเลือดกู ไอ้เหี้ย มันต้องวัดดวงแล้วแหละ อืม
勝負あり。
นั่นไง จันไร เกตรถไม่สนใจเว้ยเฮ้ย คือตายอ่ะตายอย่างเดียวอ่ะตายอย่างเครียดอ่ะ ต้องสู้ใหม่ไหม
あの余裕、一体なんだ。
อืม พลังมากขึ้นนี่
戦闘開始。
โอ้สู้ใหม่เลยเหรอวะ
ナルトよ、わしは体の比重とは
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ใหม่ตรงนี้ใหม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ถือวะมาดิครับ
そう何度も何もなく信的に尻尾を振ったりはし、
ใหม่ตรงนี้ก็ตรงนี้
どんなことを語ろうが、人間の語ることはいつも皆同じだ。
โอเคเจอกัน
わしはずっとお前のしてきたことを見てきた。
กับ ไอ้สองหางตัวนั้นอะ มาต่อเลยครับจากตรงนี้นะฮะ ผมยังคงรักษาเลือดไปได้ด้วยดีนะ มา จากความรู้สึกว่าไอ้ตัวบินไอ้เคี้ยนี่ก่อนเลย บินก่อนเลย เดี๋ยวก่อนนะยังไงวะไอ้เคี้ยมองอะไรไม่เห็นเลยสัตว์เอ้ย บินแม่งบินว่ะไอ้เคี้ยแม่งบินแล้วแม่ง แล้วมันยากไหมมึงบินทำไม บินทำไมไอ้เคี้ยนี่ กูเข็ดกับมึงแล้ว เอออ่าฮะ ไอ้เคี้ยมันบินไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนนะ เล่นทั้งหมดเลยวะ โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้ยตัวบินนี่แม่งเกะกะมากเลยอะ ไม่เกะกะมันสู้ยากมันสู้ยาก เฮ้ยลักตัวกันที เออ ยังไง มึงสู้ยากว่ะ กูพูดเลยตรงนี้ ไอตัวกอริลล่าไม่เท่าไหร่ จะบินหาเตียมไง เดี๋ยวก่อน รอคิลเลอร์บีออกมาออกมาออกมา ต่อยไปเลยเออ ต่อยไปดิวะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้โห เฮ้ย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  โอ้โหเย็ดแม่ ลุกดิวะ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เออ เออ เออออกมาออกมา ต่อยไป วู้ ต่อยไปเออจัดมันก่อนเลย แม่งเหี้ยมาก เออ เออ
俺は逃げねえ。
วู้
まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。
ตัวบินแม่ง
なら
จังไรอ่ะบอกเลยนี่พูดเลยนะ
お前の言ってることが正しいかどうか見せてもらおうか。
แม่งปวดคอเลยคอเค้กเลยเนี่ย
ああ、お前を倒してそれを証明してやる。
あの時も。
ครับผม
ガキは全てが簡単だと思ってる。
ฉากเดิมๆอ่ะ นะคุณนะ
だから馬鹿げた夢を平気で口にする。
โอเค
俺は火影になるまで
ฉันจะเป็นโฮคาเงะ
絶対死なねえからよ。
あの時もだ。
มามา เชี่ยนี่ ก็ยุ่งกับกูจังเลยเว้ย เออตีไปดิ เฮ้ยเลือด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  เออ โอ้ยกลางอากาศกูเบื่อจริงเลยเออเยี่ยม ไปไกลเลยเฮีย โอ้ยชิบหายละ ระยำแล้วไหมล่ะ เออ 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 เออทุบไปดิ โอ้ยเฮีย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เชี่ยกูให้ออกมาไม่ใช่เข้าไป ไปทาง ขอบคุณ มากมาย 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 มากมายสามสี่ ห้า โอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว แล้วกูจะสู้โทบียังไงวะเนี่ย แปดหาง ต่อยดิ เออ เออ เออเหลือแค่นี้นะ เหลือแค่นี้นะ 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 กูก็สู้วะ เหลือแค่ติ่งหอยกูก็สู้วะ ติ่งหอยกูก็สู้สู้หมดอ่ะกูสู้หมดอ่ะ กูสู้มึงได้หรือเปล่าไม่รู้แต่กูสู้หมดกูสู้ยิบตา กูบอกเลย เหลือแค่ติ่งกะละแมก็สู้ยิบตา กูยิบตา อย่าค้าง อย่าค้าง ขอร้องกูยิบตา
諦めろ。
อืม
俺が諦めるの。
ยอมแพ้เถอะ
諦めろ。
ใครจะยอมแพ้ล่ะ
今まで通り
นี่ศึกเพนนะครับ
見せてみろ。わしに可能性を感じさせてみろ。堂々と示し、
ไหนโชว์ฉันสิ ใครจะยอมแพ้ไม่ยอม
証明しろ。
กูไม่ยอม
それがお前だろう。
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม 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 ไม่ยอมกูไม่ยอม กูเหลือติ่งกูก็สู้ ยังไงล่ะติ่งกูสู้กูเป็นติ่ง กูสู้หมดยิบตายิบตา ยิบตา
しつこい。
เฮียอะไร กูตกใจ โอ้ย หัวใจจะวายเฮียเอ้ย เออ หยุด ความรักเอาไว้เท่านี้ เชี่ยเอ้ย แก้วตาดวงใจเกรดเหี้ยอะไรกูไม่สนตรงนั้นอ่ะ สัตว์ เอ้ย มันสนว่ากูผ่านหรือเปล่า หูขาสั่นเลยอ่ะ แม่งเหลือขีดเดียวแบบว่า มึงเอาขี้แมงวันดีใส่กูอะกูตายเลยอ่ะ สัตว์
ここまで戦えたことは素直に褒めてやろう。
だが、いくらお前が戦おうとも結局は無駄なことだ。
รู้สึกว่านารูโตะพลังเริ่มหมดแล้วนะ
絶望的な戦力差を覆すことはできない。
ถึงได้กลับเป็นร่างไง
まだだ。
ยังไม่จบหรอกนะ
なぜだ。なぜそこまでかたくなに抗う。
ทำไมล่ะ
ならさっさとあの面野郎を倒してこい。あいつに美女を操られんのはムカついて仕方ない。
อย่าให้เจ้าหน้ากากนั้นควบคุมสัตว์หางไงนะ
うん、
ถ้าจะมานั่งควบคุมสัตว์หางสู้เป็นเพื่อนกันดีกว่าอ่า
分かってる。なあキュービー、俺はな、いつかおめえの中の憎しみもどうにかしてやりてえと思ってる。
ฉันจะทำไงกับความเกลียดชังในตัวในตัวในตัวคุณดี
ん？
หืม
人中力のみんなと美獣たち、
ฉันสัญญากับเรา
あいつと
พลังสถิตร่างไว้แล้วแล้วก็สัตว์หาง
約束したからな。
ว่าฉัน
約束は絶対に守る。
ฉันไม่มีวัน
まっすぐ
ทำลายสัญญาหรอก
自分の言葉は曲げねえ。それが俺の忍道だ。
ฉันไม่มีวันกลับคำพูดนี่คือวิธี ninja ของฉัน คำไหนคำนั้น
そうだ。それがお前だ。
เอาล่ะนารูโตะฉันรู้แล้ว
お前のざれ言には付き合ってられん。
แหม ชิบหายละนี่มันกระสุนสัตว์หางนี่หว่า
あれはやばいぞ。
นี่มันแย่นะ
どうする。
ไม่จริงนะ
ナルト。
นารูโตะ
お前、まさかこの程度でおじけづいてんじゃねえだろう。
ไหนคุณบอกฉันว่าไงอันนี้สัตว์เก้าหางพูด
お前はこんなとこでやられるわけにはいかねえんだろう。
分かってる。だからなんか方法がないか考えてんだろうが。
ฮะ คุณก็ถูกนะ
ふん。相変わらず諦めを知らねえ目してやがる。
ดวงตาของเขามุ่งมั่นเหลือเกิน
まあ見てろよ。
เอาล่ะ
なんとかしてみせっからさ。
ดูให้ดีล่ะ
力を貸してほしけりゃそうしてやらんこともないぞ、
ถ้าคุณจะขอยืมพลังเลยก็
ナルト。
ไม่ให้นะเว้ย
力貸してくれんのは嬉しいけどよ。
ฉันไม่ได้ขอยืมพลังคุณสักหน่อยนะ
その前にきちんと言っておかなきゃなんね
เหมือนก้าวหางจะพยายามจะบอกว่าให้ยืมได้ไหมพลังเนี่ย
え。向こうのマダラの時は
นารูโตะก็บอก
サンキューな。
ไม่ต้องการขอยืม
力をくれて。あれ。
กูจะให้มึงมาเป็นเพื่อน
礼なんかするな。
ร่วมต่อสู้กัน
気持ち悪い。あれはマダラよりお前の方がマシだと思ってそうしただけだ。そもそもこの檻のせいで
เหตุผลเดียวที่ฉันจะต่อสู้ได้นั่นคือมาดาระ
チャクラをやれたのはスズメの涙ほどだろう。
แต่ฉันก็มอบพลังจักระ
今回はお前の戦いをもう少し見てみたくなっただけだ。
จักระให้คุณได้แค่นิดนิดนิดเดียวก็เพราะไอ้กรงนี่แหละ มันขังพลังฉันอยู่
そう、暇つぶしだ。
お礼したのになんで怒ってんだってばよ。
ทำไมไม่ขอบคุณเลยนะ
その目つきは治らなくても、まずそういうとこ直していかねえから、いつまでたっても。
เอาละมึง ได้เวลาสู้ร่วมกันละ
な。
ฮะ
お前とわしのチャクラをくっつけろ。
ตอนนี้ก้าวหางก็เห็นความจริงใจแล้วก็ความต้องการของนารูโตะนะจนแบบ
まさかまたチャクラの綱引きかよ。
ร่วมมือด้วยแล้ว
バカ、今回はやらなくていいんだよ。
โอเค ในเมื่อก้าวหางร่วมมือด้วยแล้ว นารูโตะจะเปลี่ยนเป็นร่างอะไรเอ่ย
ま、こっちは暇だからな。
อะไรเอ่ย
また綱引きやってもいいんだぞ。
クソギツネ、力を貸しやがれ。
ไอหมาป่าหน้าโง่เอ้ย
お前は弱いな、小僧。
ฮะ
感謝するんだな、このわしに。
ยิ่งกว่าสมัยก่อน โอ้โห สมัยก่อนนี่
さあ、
ก้าวหางไม่ได้ไม่ได้เป็นสิวนะครับตอนนี้
誰を殺したい？
คือเหมือนกับว่าพลังออกมาไม่ออกมาไม่ไม่หมดอะ
もう
เป็นร่างเนื้อปุด
てめえは出てくんな。
わしを怒らせたな、ナルト！
ๆนารูโตะ
おめえを悪いようにはしねえから。
少しの間待っててくれ。
เอาล่ะ
美獣と一緒にいることが
นาโตะก็ถือว่าเป็นคนที่ต้องการเป็นเพื่อนกับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์หางก็แล้วแต่
不幸せだと勝手に思い込むんじゃねえよ。
เหมือนกับว่าไม่อยากใช้กำลังบังคับคุรามะนะครับ หรือว่าก้าวหางให้มาร่วมกับตัวเองนะฮะ ก็สู้ให้เขาเป็นเพื่อนเลยดีกว่า เพื่อนช่วยเพื่อน มันน่าจะดีกว่านะ แปะมือเข้าไป เฮ้
イルカ先生も本心では俺のこと
อาจารย์อิสุกะ
認めてねえんだ。
อิรุกะ ไม่ใช่อิสุกะ
化け狐ならな。
ปีศาจจิ้งจอก
けど naruto は違う。あいつは、あいつはこの俺が認めた優秀な生徒だ。
นารูโตะเป็นนักเรียนที่ดีสุดของฉัน
一途で、そのくせ不器用で、
ได้เวลาปลดปล่อยแล้ว
認めてもらえなくて。あいつはもう人の心の苦しみを知っている。
มันเป็นอดีตสมัยก่อนที่นารูโตะไม่มีใครคบด้วยเลย มีแต่อาจารย์อิรุกะที่เชื่อใจนารูโตะนะครับ
今はもう化け狐じゃない。あいつはこの葉隠れの里の
ปีศาจจิ้งจอกมันนานมากนะ
渦巻き naruto だ。
อุซึมากินารูโตะ
今はもう化け狐じゃねえ。
คุณไม่ใช่ปีศาจจิ้งจอกอีกต่อไป
おめえはこの葉隠れの俺とコンビの
คุณคือคู่หูของฉัน
クラマだ。
คุรามะ หนานี่
さあ行こうぜ。
ไปกันเถอะ เอาเลยเว้ย พลังเต็มเปี่ยม โอ้โหยัดเข้ยังไงวะเฮ้ย
あれは。
หน่านี่โอ้โห ขนลุกเลยน่ะ เยสยังหล่อ ว้าว
ナルト、ついにやったのか。
นารูโตะในที่สุดในที่สุดคุณก็จำได้ทำได้
だが遅い。
มันสายไปแล้วล่ะ มึงยิงได้กูก็ยิงได้
消えろ。
หายไปซะ กระสุนสัตว์หาง โอ้โหยัดเข้ อลังการฟู่ฟ้า วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป โอ้โห วิ่งดิวะ โอ้ยขนลุก คุณพระ อือหือ อยู่รอดปลอดภัย ยังหล่อ
貴様。
เอาละเว้ย สัตว์หางกับสัตว์หาง
行くぜ。
ไปกันเลยคุรามะ เย็ดเค เดอะลาสแบทเทิลมึงลาสหลายรอบแล้ว ครับ
ナルトめ、キュービの力を。
พลังของสัตว์หาง
戦闘開始。
ครับ
おい、はじめに。
ไม่อยากจะบอกว่าเจอ part หน้า พักกินน้ำกินน้องกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ part หน้าเดี๋ยวมานะครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ อีอี